ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Home Sweet Home Survive แล้วในวันนี้เนี่ยพิเศษสุดๆ ตัวละครใหม่เข้ามาแล้ว ซึ่งตัวละครนี้นะคะ มีพี่ Bay Riffer เป็นผู้ให้เสียงแล้วก็เป็นต้นแบบนะ นั่นก็คือพี่ดอน ไชยะนั่นเอง พี่เบย์เขาเป็นต้นแบบก็จริงนะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยคิวขอเรียกเขาว่าพี่ดอนตามตัวละครในเกมนะ แล้วความสามารถของพี่ดอนเนี่ยบอกเลยว่าเลิศนรกแตก พี่เขาเกิดมาเพื่อบวกโดยเฉพาะ มี passive ติดตัวนะคะ ก็คือไม้หวายเจ็ดป่าช้า พี่ดอนเวลาใช้ไม้หวายเนี่ยจะสามารถทำให้ผีมึนงงได้ 3 วินาที แล้วผีที่โดนตีเนี่ยก็จะกดโล่ล้างสถานะ stun ไม่ได้นะคะ ต่อให้กดไปก็ยังมึนต่อไปเหอะ แล้วยังแสดงออร่าของผีที่โดนตีเป็นเวลา 5 วิ บ้าบอคอหมูย่าง แต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ก็คือไม้หวายที่พี่ดอนใช้เนี่ยจะ damage เหลือแค่ 5 หน่วยเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไป test กันใน map กันเลยดีกว่านะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย นี่แฟชั่นของพี่ดอน ชุด Night Guy in นิวรณ์คือต้นแบบมาจากในเกมสคัมที่แกเล่นเลยอะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม costume เนี่ยไว้ใจนิวรณ์นะคะ แล้วดูข้างหลังมีตาสัญลักษณ์ของ Bay Riffer ด้วยนะ อย่างเฟี้ยว มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตัวละครใหม่พี่ดอน ไชยะเนี่ยจะโหดขนาดไหนทุกคน let's go
ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าฉันใหญ่ใช่ไหม และหากเธอคิดว่าใหญ่เธอว่ามันใหญ่แค่ไหน
โหลดเข้า map มันเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงพยาบาลร้างตึกบี เป็นสถานที่ที่เราคุ้นเคย ที่คุ้นเคยนี่ไม่ใช่อะไรนะตาย map นี้บ่อย <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะไปตายไอคารูจุกเด็กนั่นแหละทุกคน เหมือนผีจะยังไม่เดินขึ้นมาชั้นสองนะคะ เดี๋ยวคิวหากล่องทองก่อนอะตรงนี้มีขวดน้ำเออนี่ไงกล่องทอง ฮะเมื่อกี้เสียงนินการปะใช่ไหมโอ้โหว่าจะหันไปดูแตกเลยแต่คิวคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าเสียงมันหมามันก็มีตัวเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่ากล่องทองกล่องเนี้ยเราจะ E E E ว่าได้ธูปหรือว่าตะปู จะเปิดเสร็จภายใน3โอ้โหตะปูอะโถเอ้ยไม่เคยคิดจะให้ธูปกันก่อนหรอกชอบจังเลยนี่วอนเนี่ยให้เราเสียเวลาหาของนู่นนี่นั่นเนี่ยฮัลโหล แต่เดี๋ยว M150 ตรงนี้คิวเอาไปวางตรงกลางไว้ให้เพื่อนดีกว่า ถ้ามันอยู่ตรงนี้เพื่อนไม่น่าเห็นนะทุกคนเราเอาไปให้ตรงกลางดีกว่าถ้าเพื่อนจุกเป็นอ่ะเขาก็จะแวะมาหยิบตรงนี้เองนะคะอ้าวนั่นไงนั่นไง เอ้ยเพื่อนคนนี้ใจถึงพึ่งได้จุกเป็นจุกไปเลยเพื่อนเดี๋ยวตรงนี้เราหาของเติมไว้ให้นะเดี๋ยวคิวแวะหา item ให้เพื่อนก่อนนะคะเพราะว่าตรงนั้นน่ะไม่มีของจุกเลยอะ โอ้ my gosh ได้ยันมาสวยเลยเดี๋ยวเราวางไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนโอ้ยเขายังไล่กันอยู่เลยตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราหากล่องทองอ้าวนั่นไงเห็นในซอกห้องน้ำโอ้โหมาซ่อนอยู่ในห้องน้ำนี่เองกล่องทองที่เรากำลังหาดีนะว่าเมื่อกี้หางตาคิวหันไปเห็นพอดีอะไม่งั้นเดินผ่านแน่เลยรอบนี้ต้องได้ธูปบ้างแล้วแหละต้องได้ธูป เอาน้องนี่พามาเอาอะไรลูก
หนูก็มาช่วยหาธูปไงคะพี่ดอน
โอเคเข้าใจได้เดี๋ยวพี่ขอตั้งธูปตรงนี้ก่อนนะโชว์สติกเกอร์ไฮวินไปหนึ่งมีครบทุกเซตนะคะคิวบอกเลยเจ็บมาเยอะเพราะคำว่าของมันต้องมีนะแก โอมนะโมนะโมสาธุ6969ขอเซตพิธีไวกว่านี้ได้ไหมนี่พาอีกคนหนึ่งหน้าแดงแล้วนะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ปักเลยแล้วกัน ไปเลยค่ะณจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวคิวขอพักสวดมนต์ก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่งตั้งได้พิธีเดียวเองอะ หนำเมงโมเลงมีอะโอ้เขายังจุกกันอยู่เลยอะนี่พาจุกนานมากแม่อันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์อยู่นะคะตัวสวดก็ต้องไปจุกตัวจุกก็ต้องไปสวดเนาะฮับพุทธะโอ้โห M150 เลิศไหนเพื่อนใครจุกอยู่น้องนิพาตรงนี้มีน้ำนะลูกโอ้โหไม่น่าจะเห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานิพาสิมาเอาอะไรเราหลายใจนะเราเดี๋ยวนินการเฮ้อแต่เป็นห่วงน้องนิพา stamina น้อยอะต้องเอาน้ำไปวางให้นางก่อน เอานิพาหนูไปเปลี่ยนชุดมาตอนไหนเนี่ยลูกอ๋อมีนิพา2คนนี่หว่าเพิ่งสังเกตโอ้โหตีขัดให้น้องไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีไม่ไหวงั้นก็กลับไปสวดก่อนแล้วกันแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนครับกับผมมีคำถามครับมีใครเซตพิธีเพิ่มไหมครับเนี่ยอันนี้นี่คือพิธีเดียวตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะเนี่ยแย่และคิดว่าไม่ได้แล้วอ่ะคิวต้องไปหาของทำพิธีก่อนพี่ดอน number two ฝากสวดก่อนนะพี่ส่วนดอน number one เนี่ยขอไปหาของทำพิธีก่อน เอาน้องนิพาดับดิ้นไปเสียแล้วแล้วกล่องทองตรงนี้ก็ไม่มีใครแวะมาเปิดเลยนะกล่องแม่งออกจะวางเด่นขนาดนี้ไม่เห็นก็ได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเสียงแบบนี้น้องนินใช้ skill shift อยู่ทุกคนต้องระวังล่ะอุ้ยเฮ้ยสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีแล้วไปไล่คนอื่นก่อนน้องนินอย่าเพิ่งมาไล่พี่ตีนี้พี่ทำงานคนเดียวเลยเนี่ย
พี่ดอนเห็นพี่ติมหรือเปล่า
อะไรนะมาตามหาพี่ติมเหรอแต่ว่าตานี้เนี่ยไม่มีคนเล่นติมนะน้องนินเอาแล้วไงไอพี่ติมไปทำอะไรมาอีกวะเนี่ยน้องนินมาตามทวงแค้นแล้วเนี่ยดูแล้วน่าจะไม่ตามต่อแล้วมั้งเดี๋ยวเราเอาธูปไปปักธูปไปปักโอ้โหตะปูใครมันเอามาวางกองกันไว้ตรงนี้หมดวะเนี่ยไอ้น้องนินนี่คือก็ตามจังเลยจะไปปักธูป เอ้ามาไล่แค่นี้เหรอวะอะไรวะวัยรุ่นสงสัยว่าจะแค่ไล่ที่เราไม่ให้ไปชุบวิญญาณน้องนิพาเฉยๆแต่ประเด็นคือนี่ไม่ได้สนใจน้องนิพาไงอยากตั้งพิธีให้ได้ก่อนแต่ขอให้ได้ตั้งอีกสักพิธีได้ไหมเพราะคิวก็ไม่มั่นใจว่าตอนเนี้ยเพื่อนสวดพิธีที่คิวปักให้อยู่หรือเปล่า โอมนะโม696936ปักเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปเอาตะปูที่วิญญาณน้องนิพาอีกเอ้ยเขาไล่พี่ดอนเบอร์2อยู่นี่ว่าจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนอีกคนนึงเอาวิญญาณไปชุบได้เลยนะ นั่นไงมีคนไปหยิบวิญญาณจริงด้วยสวยเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องวิ่งไปเอาตะปูตรงนั้นก่อนเพื่อนแม่งเล่นเอาตะปูไปวางกองกันไว้เหมือนจะเปิดท้ายขายของเลยอ่ะตรงนี้มีตะปู2อันคิวจำได้โอ้โหแล้วล่าสุดมีธูปด้วยเอามาให้หมดของที่ต้องใช้อะกองกันไว้ตรงนี้ให้หมดแหละ กว่าจะเดินถึงพิธี แล้วคิวขอสวดยาวๆก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าพิธีตอนนี้นี่โคตรช้าเลยเดี๋ยวพิธีนี้เสร็จเนี่ยคิวจะกลับไปเก็บธูปโอ้โหแม่งกดอามาด้วยน้องนินเราเป็นอะไรกับพิธีนี้นักหนาเนี่ยแวะมาบ่อยๆโอ้โหแม่งกดชิปไล่ด้วยจังไงตามมาต่อเปล่ามาต่อโดดหลุมนะ เอ้ามันจะไม่ตามแล้วว่ะเพื่อนระวังนะเพื่อนผีมันทิ้งไปแล้วไอ้แถวนี้เพื่อนเปิดกล่องมาหมดแล้วเหรอแล้วก็กลับมาสวดต่อเพราะว่าพี่ดอนเราหล่อเทแม่งมาอีกแล้วเอ้าไม่ได้ไล่เราเหรอเนี่ยตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยหาของติดมือไว้นะคะเผื่อนางกลับมาไล่เราอีกอะขอไม่ไหวแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้าหน่อยได้ไหมครับ โอเคน้ำมนต์ก็ยังดีวะไอ้บ้าเอ้ย พิธีนี้ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งรีบตายนะ เสร็จพิธีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปปักธูปพิธีที่3ให้ โอเค เพื่อนจุดพิธีแรกไปแล้ว จริงๆแล้วปกติถ้าคิวเล่นกับตี้4นะคะ พิธีที่2เนี่ยคิวจะจุดไปเลยนะ แต่ว่าอันนี้เรามาเล่นกับคนอื่นไง เพราะฉะนั้นพิธีที่2เนี่ยคิวจะ99ไว้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์บอกเพื่อนไปก่อนว่าตรงนี้99มาให้แล้ว โอเคโอเค มันมาหาคิวอีกแล้วแม่งมาหาทีไรชอบกดอาใส่อะมันเป็นอะไรกับคิวนักหนา ให้เราอธิบายก่อนได้ไหมว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่99กันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนางไปเอาคนอื่นแทนแล้วใช่ไหมโอเค แล้วเรื่องพิธี99เนี่ยเดี๋ยวนี้เขานิยมจุดกันไปเลยนะคะ ส่วนเหตุผลให้บอกหมดเนี่ยคือคลิปน่าจะยาวมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้จุดได้เธอก็จุดไปเลยเหอะอย่าไปด่าหัวเพื่อนก็พออ่ะไหนๆก็เปิดได้สายสิญจน์แล้วเดี๋ยวเราพันไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เอาไว้ปลดโล่น้องนินการอ้าวน้องนิพา โอ้ยไม่นะน้องนิพาตุยไปแล้วหนึ่งอะจูกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้คิวก็ไม่รู้จะไปช่วยยังไงอะแก เดี๋ยวสแปมของไว้ให้เพื่อนตรงนี้เสร็จเนี่ยคิวจะไปเอาธูปไปปักแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไหวแล้วพิธีที่3นี่คือไม่ได้เปิดสักที โอเคได้ไม่ไหวเลิศเดี๋ยวเราวางโอ้โหน้องนินกลับมาเอาอะไรแวะมาหาพี่ไม่เคยขาดสายแล้วเนี่ยติดใจพี่ขนาดนั้นเลยเหรอน้องนินตามมาต่อไหมเนี่ยโอเค ตามต่อแล้วธูปแม่ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ยเพื่อนโว้ยธูปอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่โดนเอ้ยไม่โดนอีกเฮ้ยนั่นไงเพื่อนเซตพิธีที่3แล้วสวยเลยเพื่อนมึงก็พยายามไปสรรหาธูปมาเนาะ อ่ะกดโล่ไปแล้วเนี่ยเราอะมาไม่ได้อะดิติดสายสิญจน์
เฮ้ยรอโลกผมมาก่อนเถอะ
อ้าวแล้วเดินไปไหนแล้ววะน่ะหรือว่านางไม่ตามแล้วเนี่ยถ้าไม่ตามเดี๋ยวเราไปหาของวางไว้ให้เพื่อนเพิ่มตรงอุ้ยเมยังอยู่เป็นวิญญาณวนเวียนแถวนี้อยู่อีกแล้วลูกกดติ๊กเกอร์บอกเพื่อนว่าผีไปแล้วนะเพื่อนด้วยสติ๊กเกอร์ให้วินสุดหล่อเท่อุ้ยแม่งใช้ skill shift แล้วไปหาเพื่อนแน่นอนไม่ต้องสืบเฮ้ยเดี๋ยวนะกล่องข้างบนเนี่ยเหมือนคิวจะเปิดหมดแล้วเนาะเดี๋ยวคิวลงไปเปิดกล่องข้างล่างรอเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวคิวจะเปิดกล่องรอเพื่อนก่อนนะคะเพราะว่า item ในเกมเนี้ยสำคัญมากเลยนะสำหรับเซอร์อะแต่เดี๋ยวถ้าผีไล่ที่เพื่อนแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวคิวต้องลงไปสวดต่อแล้วแหละอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะสติกเกอร์ก็สำคัญเหมือนกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นในสายโซโล่นะคะคิวแนะนำให้กดสติกเกอร์สื่อสารกับเพื่อนบ่อยๆนะคะเพื่อนเขาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วผีไล่เราหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเขาไล่เราอยู่เนี่ยก็กดมี decoy ถ้าหลุดแล้วก็กด run อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาจะได้รู้ ซึ่งก็มีคน decoy อยู่ข้างๆนี่แล้วแหละวิ่งมาหาพี่ดอนสิน้องนิพาพี่จะได้ตี stun ให้วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยนี่ไงอยู่ชั้น2เอ้ยชิบหายน้องตายแล้ว <laughs> พี่ขอโทษพี่พยายามวิ่งมาช่วยแล้วแต่พี่วิ่งมาไม่ทันน่ะถ้ายังอยู่แถวเนี้ยเนี่ยรอรับตีนได้เลยแต่ว่าเราหน้าด้านพอเปิดกล่อง ผมได้กลิ่น
คนหน้าด้านแถวนี้
ใครหน้าด้านเปล่าพี่ไม่ได้หน้าด้านจริงๆนะโอ้โหแม่งกดอาจะตบคิ้วหัวโยกอีกแล้วไอเด็กคนนี้ไม่วนด้วยแล้วก็เข้าท่อไปเลยแล้วกัน เฮ้ยแม่งกดชิปตามมาเลยอะใจเย็นๆนะน้องนินมีอะไรเราคุยกันได้นะเฮ้ยลิฟต์ใช้ได้แล้วนี่หว่าเอาลงมาข้างล่างก่อนโอเคเรียบร้อย นั่นไงตามมาแล้วก็สวัสดีด้วยไม้หวายเป็นหนึ่งเว เฮ้ยตรงนี้มีเพื่อนวางยันให้ว่ะสวยเลยถ้าอย่างนี้ก็ได้อีกนัดได้อีกนัดอุ้ยไม่โดนเอาน้องก็สวนไม่โดนต่างคนต่างไม่โดนกันอะไรกันวะเนี่ย อ่ะหยิบยันขึ้นมาก่อนแล้วในขณะที่เราจุกอยู่เนี่ยเพื่อนใช้เวลานี้ในการตั้งพิธีที่4แถมยังได้วิญญาณน้องนิพาไปอีกสุดยอดไปเลยเพื่อนชุบเรียบร้อยรอบนี้เพื่อนเราดีว่ะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆแต่คิวจะจุกไม่ไหวแล้วโว้ยแปะยันกันซีนไปก่อนหนึ่งโอ้ยจะจุกไม่ไหวอะต้องวิ่งขึ้นจุดจุกแล้วนะเนี่ยอิบอิบก่อนนะน้องนินขอเปลี่ยนจุดจุกก่อนเอ้ยใครสวดอยู่ระวังเด้อเพื่อนแล้วน้องนินเนี่ยชิปตามคิวหรือว่าชิปไปไล่คนสวดวะเนี่ยโอเคขึ้นมาแล้วเพื่อนใครที่สวดอยู่ระวังรีบหนีไปเร็วโอ้โหวิ่งเข้าพิธีจริงด้วยเพื่อนเซต4พิธีไปแล้วแบบนี้เนี่ยคิดว่าคิวไปจุดไอ้ข้างบนของคิวไว้ก่อนดีกว่าจุกไว้อย่าเพิ่งรีบตายนะเพื่อนเราขอไปจุดพิธีที่2เปียบหนึ่งโอ้ยวิ่งมาก็เหนื่อยจะถึงแล้วอีกนิดนึงโอเคก็จุดไปเลยสิคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงไปสวดชั้นล่างกันไอพิธีชั้น2ไม่ค่อยอยากสวดอะมันห้องปิดตายแม่งขึ้นมาอีกแล้วมันแวะมาหาคิวเรื่อยเลยไอเด็กบ้านี่ไม่มีเวลาให้แวะหาของก่อนเลยอ้าวไม่ไล่แล้วแฮะเฮ้อชอบมาจ้าเอ๋ให้ตกใจแล้วก็เดินหนีไอ้บ้าเอ้ยในที่สุดพิธีสุดท้ายขอสวดก่อนละกันนะอ่ะเอ๊ะเพื่อนสวดพิธีนั้นอยู่เหรอพิธีนั้นมันไม่ต้องสวดแล้วมันห้องปิดตายลงมาสวดข้างล่างนี้เอาชิบหายนั่นไงน้องนี่พาตุยแล้วเพื่อนก็ดูตั้งใจสวดพิธีนั้นมากเลยอะเราก็อยากไปสวดเป็นเพื่อนอยู่นะแต่มันไม่ได้มันพิธีห้องตันนะแก เฮ้ยชิบหายน้องนินมาเพื่อนระวังน้องนินไปแล้วเปิดกล่องนี้เสร็จเดี๋ยวคิวต้องไปสวดเลยค่ะไม่ได้แล้วโอเคได้นำวิ่งมันไล่เพื่อนกะเอาตายแน่นั่นไงหน้าแดงแล้วตรงนี้สวดอยู่นะเพื่อนอย่าเพิ่งรีบตายนะ 40% แล้วพิมพ์บอกไปให้มันมีกำลังใจในการจุกหน่อย ขอสัก1 นาทีนะเพื่อน1 นาทีพิธีเสร็จแน่นอน 50% แล้วเนี่ยรอบนี้สวดแทนพิธีเยอะขนาดนี้คิวสามารถส่งสวดบุญไปให้น้องนิพาทั้ง2คนได้เลยนะคะเนี่ยพิมพ์ส่งกำลังใจอุ้ยอีคิวพิมพ์ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนต่อทุกคนพวกเรา2คนจะต้องรอดไปด้วยกันนะเพื่อน สวยฟาดมันเข้าไปคิวสแปมของไว้ให้เพื่อนเยอะมากตรงนั้นอ่ะก็ที่เห็นคิวแวะเปิดกล่องมาตลอดก็ฟาร์มของไว้ให้เพื่อนนี่แหละ 60% แล้วไอ้เพื่อนยากขอเวลาเพิ่มอีกนิดนึงอี กด skill check จนเลิกลากไปหมดแล้วเนี่ยแม่จะเสร็จแล้วแกอีกนิดเดียวจะจุดพิธีภายใน3 2 1ก็ปักลงไปเลยสิคะ ได้เวลาบวกผีไหนละไม่ไหวไหนละประคำเพื่อนจ๋าลงมาชั้นล่างเราอยู่ชั้นล่างเนี่ยเอ้าชิดผีมันก็ลงมาชั้นล่างเหมือนกันไอ้บ้าเอ้ยมาแบบให้ซุ้มให้เสียงโคตรโลกเลยอะกระดกน้ำแล้วก็กระโดดขอให้เจริญเจริญนะคิวเอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มต้องลากขึ้นไปเล่นชั้น2อะข้างล่างไม่มีของเลยเอ้าหวัดดีเพื่อนคุ้มกันด้วยหาของตีผีแป๊บจังหวะนี้นะคะคนใส่เกราะวิ่งหนีค่ะให้เพื่อนคนที่ไม่ได้ใส่เกราะวิ่งบวกผีโอ้โหแล้วของเหลือแต่น้ำมนต์แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยเข้ามาสาดน้ำมนต์ใส่นะเว้ยเอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเรายังไม่มีของช่วยเลยเฮ้ยแต่ผีเปิดโล่ไปแล้วขอร้องละขอของบวกหน่อยขอของบวก ไม่ไหวเอาไป stun ได้ก็จริงแต่ว่า damage เหลือแค่5เนี่ยไหวหรือเปล่าวะอย่าทำเพื่อนเรา1 2ให้เดี๋ยวนะมันต้องนับ3นี่หว่าคิวก่อนเล่นก็อ่าน skill มาอยู่ว่า3วิเนี่ยไม่จำเลยคนเราไม่จำเลยโอ้ยไม่โดนนี่แน่ หมดของเล่นแล้วเหลือแต่น้ำมนต์เอาไว้สาดไล่หมาเนี่ยอย่าเข้ามามีน้ำมนต์เอาไว้อันนี้ไม่โดนอันนี้โดนสาดเข้าหน้าสักทีจะได้หายบ้าจะได้หายบ้า เฮ้ยเพื่อนสุดยอดไปเอาประคำมาจากไหนวะเนี่ยนายนี่มันใจถึงพึ่งได้จริงๆไอ้เพื่อนยากหาของเอ้ยเดี๋ยวก่อนเรียกลิฟต์ให้เพื่อนก่อนเผื่อเพื่อนจะแย่ เราเรียกลิฟต์ให้แล้วนะเพื่อนจ๋าแล้วก็ mark ให้เพื่อนรู้ว่าเราเปิดกล่องอยู่ตรงนี้นะคะมีอะไรนางจะได้วิ่งมาได้แล้วน้องนิพาอีกคนหนึ่งก็ยังดูเราเล่นอยู่เลยเนี่ยถ้ายังดูอยู่ก็ให้กำลังใจพี่ด้วยนะลูกโอ้ยเพื่อนมาหมัดนี้เพื่อนน้องนิพา เพื่อนเราลากมาทางลิฟต์ว่ะนางน่าจะเห็นลิฟต์แล้วนะถ้าไม่ไหวก็กดลงลิฟต์ได้เลยเพื่อนเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราอ้าวกดโล่ไปแล้วเหรอคนเรา ถ้ากดไปแล้วแบบนี้ก็ขอสักหนึ่งตุ๊บหนึ่งตุ๊บสองตุ๊บเอาไปหมดสองตุ๊บ perk 777ออกมารอบนี้3ตุ๊บแล้วขออีกตุ๊บหนึ่งขออีกตุ๊บหนึ่ง4ตุ๊บเอ้ยเฮ้ยไม่โดนอะ4ตุ๊บสวยเลยรอไปเกือบครึ่งหลอดผีมันต้องตกใจบ้างล่ะแกยังไงจะไล่ต่อหรือว่าไล่เพื่อนอ้าวนางหนีแล้วว่ะขอหยิบยันกันเหนียวก่อนแล้วกันนะแล้วก็ประตูนี้เดี๋ยวเรา99เผื่อไว้ให้เพื่อนนะคะประตูตรงนี้อุ๊มีใครเอาประคำไปซ่อนไว้ตรงนั้นวะน่ะของดีขนาดนี้เอาไปวางซ่อนตรงนั้นได้ยังไงอย่าให้รู้นะว่าคนไหนอะมาบวกต่อได้แล้วโอ้ประคำ2ด้วยไปส่งสติกเกอร์ไปบอกเพื่อนว่า fight เลยเพื่อนไหวนั่นไงไอ้นินการแกจะลงไปหาเพื่อนฉันใช่ไหมหยุดทำร้ายเพื่อนฉันได้แล้วอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนกันแตกออกอย่าทำร้ายเพื่อนอย่าทำร้ายเพื่อนเรา เย้ คิวไม่นึกว่า2หมัดตายแล้วเนี่ย
ว้าว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไอ้พวกบ้า
โอเคเลยน้องนินการโอเคเลยโอ้ยตานี้มันมากเหมาประคำหมดแมปเลยคิวอะมาเดี๋ยวเราไปดูแต้มท้ายเกมกันดีกว่าค่ะโอ้โห มีทุกบ้างเลยอะยกเว้นบ้างชุบ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับตัวละครใหม่พี่ดอน ไชยะของเราบอกได้เลยว่าถ้าเอาไป combo กับ perk 777 หรือว่า perk ดวงดีนี่คือมันมากแล้วถ้าเอาไปเล่นคู่กับพี่ออฟนะแกเซตเดียวคือผีอาจจะแตกได้เลยอะของ patch เนี้ยก็เป็นตัวที่เหมาะสำหรับสายบวกผีนะคะเพราะว่า stat ก็โอเคเลยนะคลิปนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ